อายเขา
ไอ้นี่กันล่อนตั้งแต่หนุ่มจนแก่ กันล่อนตลอด
นะครับวันนี้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
เราก็ครับผมมาแสดง
ได้
ความไว้อาลัยให้กับคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ
ใช่
ซึ่งเราก็อาศัยอาชีพ
โอ้โห
การทำขวัญนาคมาจากคุณพ่อนะครับแอบอ้างเอาเนื้อร้องของพ่อมาด้วยมาใช้ด้วย
ก็ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงฉ่อยเพลงอีแซวลูกเล่นลูกคอลูกล่อลูกชน
ครับ
พ่อเขาครบเครื่องเราก็เป็นแบบว่าท่านก็คือครูเราก็แอบรัก
จำ
จำ นักจำแล้วเอามาใช้แล้วก็มาทำ
ครู พ่อเขาเป็นครูพักเราเป็นลักจำ
แม่ นักจำพ่อไวพจน์จำแม่ขวัญจิตโอ้จำพ่อเพลงแม่เพลงพื้นบ้าน
ใช่ อันนี้เป็นต้นแบบฉบับของคนไทยเราเลยแล้วก็อะไรที่ดีๆเราก็จำมาแต่ส่วนมากจะมีแต่ของดีๆทั้งนั้น
โอ้ โอ้ยดีทั้งนั้นที่
ไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อไวพจน์ของคุณแม่ขวัญจิต
โอ้ยดีทั้งนั้นเลยดีทั้งนั้นเลย
ซึ่งเราไปที่ไหนเราก็จะกล่าวถึงชื่อของท่านพ่อไวพจน์แม่ขวัญจิตอยู่ตลอดว่าเราเอาแบบอย่างมาจากท่าน
ใช่ โอ้ลูกเล่นลูกคอสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
ใช่
อะไรก็เยอะแยะมากมายเลย
โอ้ทำยากทำยาก
ทำยากมากแต่ก็พยายามทำ
ครับ ฮะ
มาแล้วเราเป็นคนเสียงดีอ่ะ
เหรอใครบอก
เขา ก็
อายุป่านนี้ไม่น่าพูดเขาแล้วมั้งโยง
จริงๆแล้ว นายโย่งเนี่ย เป็นคนเสียงดีนะ
เหรอ
เสียงมันจะแหบอยู่สองเวลา
เวลาไหนกับเวลาไหน
เวลาร้องกับเวลาพูดเนี่ยมันจะแหบ แต่เวลาอยู่เฉยๆเนี่ยไม่แหบเลย
ไม่ยังไงแบบไหน
เอาไม่เชื่อฟัง คอยฟังนะ
อ่ะฮะ
แบบไม่แหบนะ
เอาแบบไม่แหบ
1 2 3ฮึบ
เฮ้ยแปลกโยง แบบนี้แก้ไม่ยาก
เอาทำไงวะ
ตัดหัวทิ้งไปเลย เวลาร้องจะได้ไม่แหบ
โอ้ย บ้าตลกไม่ใช่ปลาสลิด จะมาตัดหัวใส่กระด้งตากแดด
โอ้โหรู้จักกระด้งด้วยคนที่ไหนเนี่ยรู้จักกระด้งเนี่ย
เอาพี่โลกไงพี่โลก
นี่โยงเป็นคนที่ไหนนะ
พี่โลกพ่อนี่ก็ไปบ่อยพี่โลกอะ
เราเป็นคนไทยเราอนุรักษ์ภาษาไทยโยงเวลาพูดอะไรพูดให้เต็ม พิษณุโลกเราต้องพูดแบบนี้ แล้วโยงเป็นคนที่ไหน
พี่โลก
พูดอย่างนี้อันนี้ผมบอกให้นะพิษลองสิพิษ
พิษอ๋อภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทย
สะภาษาไทยต้องชัดพิษ
พิษ
สะ
สะ
นุ
นุ
โลก
โลก
คนที่ไหน
พี่โลกไงนี่พูดชัดอยู่แล้วผมว่า
มันชัดแต่ว่ามันไม่ใช่ไงโยม
เอ้า
พิษณุโลกพูดไม่ได้เอาพูดพิษ
พิษ
สะ
สะ
นุ
นุ
โลก
โลก
โยงคนที่ไหน
พี่โลกไงอ้าว เขาพูดสั้นๆ
เดี๋ยว ฮะ
เขาไม่พูดยาวถ้าเป็นคนในพิษณุโลกจริงๆเนี่ยนะเขาจะเรียก เขาถามว่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนพิโลก
เอาแล้วอย่างคนสุโขทัยอ่ะ
โขทัย อุตร
คนอุตรดิตถ์
ดิตถ์
เอาเหรอเขาพูดสั้นๆเหรอ
พิโลก โขทัย
อ๋อ
อุตรดิตถ์
อ๋อเหรอ
แล้วแกเป็นคนที่ไหน
จิต ฮะ
จังหวัดแกไม่ต้องย่อ
เอ้าก็พิจิตร
ไม่ต้องย่อ
ก็บอกให้พูดสั้นๆอ๋อ
ก็เรื่องจริง มันสั้น มันสั้นเกิน ไอ้นี่เขากินนกหวีดเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อสั้นเกินไปไม่ได้นะ
อยากร้องเพลงของพ่อได้
เอาที่ร้องก็ร้องเลยดิพี่เบิ้มก็รออยู่
อ๋อมีคิวเยอะแยะเลยนักร้องดังๆทั้งนั้นเลยที่มาวันนี้
ครับเดี๋ยวเขารอ ครับ
เดี๋ยวรอคิวอีกสักหน่อยแล้วค่อยร้องกัน เดี๋ยวฉันก็จะร้องไป
วันนี้นายงกับนนง เอ้ยมีความประสงค์ก็มาไว้อะไร
มากันสองคนละไม่ต้องห่วงแต่ว่านั่นห่วงเข้ามาก็ไม่ได้
เพราะว่านาพวงนั้น ตัวมันตกต้นก็ท่อมตาย
ตกต้นกระท่อมแข้งขาหักจะบ้า โอ้ยจะบ้าแล้ว
โอ้ไม่ตก
บ้าก็ว่าเรื่อยไป
ก็ว่าไป
ร้องเพลงพ่อร้องเพลงพ่อเดี๋ยวเพลงฉ่อยเพลงอีเซลเดี๋ยวค่อยฟังแม่ขวัญจิต
ได้ ใช่อันนี้ของจริงเลย
โอ้ย
ของเรามันของปลอมของเราของปลอม
เดี๋ยว เรียบเรียบเคียงเคียงไปเรียบเรียบเคียงเคียง
เขาเรียกว่าเลาะทางด่วน
ใช่ใช่
เรียบทางด่วน
ไปกับแม่เขานี่แหละ
ใช่
ใช่ใช่
ก็อาศัยแม่เขาเนี่ย
ตามตูดแม่เขาไป
ครับไปเที่ยวตามตูดแม่ขึ้นสี่สุ่มห้าเดี๋ยวหมากลับ
ตามตูดผู้ใหญ่หมาไม่กัน
ฮะ อ๋อเหรอโอ้โหอันนี้นี่อาจารย์นักแต่งเพลงเลย
อาจารย์ดากีไปจนจีเพราะคนโยธิน
ไม่ แกก็มั่วไปย่อง
แต่งเก่งมากแต่ง
นึก
เพลงเก่งมากผมอะ
โอ้ยเพลงนี้ใครก็แต่งได้ เก่งเกิน อย่าไปให้อาจารย์ยืนใส่หัวเดี๋ยวผมร่วง
มาแล้วนักร้องดังๆมากันเลยเนี่ย
เอาได้เดี๋ยวเขา
เมื่อกี้เจอแล้วนะ
ใครมั่งอ่ะใครมั่งอ่ะ
ลูกชายไวพจน์นั่งกินอะไรวะเนี่ยไอ้หนู
ใคร
มอด
กินข้าว
วัฒนาเพชรสุพรรณวัฒนาเพชรสุพรรณ
อยู่ อ๋อวัฒนาเพชรสุพรรณเราฝากชื่อไว้ด้วยนะครับ
ในลูกชายพ่อไวพจน์
คนนี้คน ครับผม นี่เลยสืบทอด
สืบทอดเลย
ครับ
ครับผมเดี๋ยว สักเพลงแก ฉันจะร้องก็แกยังไงได้วะ
เอาแตงแถวตายโยงไอ้เพลงที่เขาไม่ให้ร้องเราร้องกันวันนี้นะ
นั่น ถ้าฉันร้องไม่ถูกก็ถือว่าแกผิดแล้วกัน
ดนตรีนะก็ถูกแล้วมีแต่เรานี่แหละ
ใช่เป็นการไว้อะไรพ่อไวพจน์นะครับ ไอ้น้องขึ้นก่อน
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินพหลโยธินนี่ของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยไม่นั่งร้อยพวงมาลัย สะพานรังสิต
เชื่อมติดสาย
เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจนใต้
เรือตั้งแต่เหนือจดตาย
วันเสาร์วันอาทิตย์
แฟนเขาติดมากมาย
แต่เดี๋ยวนี้เขาย้าย
เลิกขายริมคลอง
ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวพอง
เนื้อผักหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง
ฟานแตงแดงแดงเป็นแผ่น มันหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลอง
รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดทำให้พ่อไวพจน์ต้องจอดรถลงไปมอง
แตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับได้ลอยยิ้มย่อง
ตอน
ชาเจ้าชู้ประตูดิน
ไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของ
เลยแกล้งถามเนื้อความไหนไหน
ว่าแตงน้องสองใบนั้นน้องจะ
มาแลกกับไข่พี่ไม่น้อง
เอางั้นเถอะ
อยู่กับแม่เธอนั่นเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจ้อง
ไม่พูดจาไว้ท่าอมภูมิในมือพ่อหนุ่มนั่นกุมไม้พอง
แม่ค้าแถวนี้แม่คงจะมีเจ้าของลา
ลาก่อนนะน้องโอ้แม่แตงเท่าตาย
แต่วันนั้นนะผมผ่านไปมา ไม่เคยมองหน้า แม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้ม
มองไม่อิ่มหัวใจ
ล้วนแต่แตงเท่าตาย
เจ้าของเธอ มี
ขอบคุณครับ
ครับ ไม่รู้ว่าตรงคีย์เปล่า
ฮะ
วันนี้ไม่ได้เอาอีเสียงตรงคีย์มาด้วย
มันไม่เป็นไรหรอกตำรวจ
ไม่รู้ว่าจะมาร้องเพลงไง
นักดนตรีเขาเล่นได้ทุกคีย์แหละ ไม่อยู่ที่เรา
เหรอ
ครับผม
โอ้ดีจังนักดนตรีเขาเก่งอยู่แล้วรุ่นนี้ไม่ต้องถามแล้วว่าเล่นได้หรือไม่ได้
ไม่ต้องถามเลย
ครบฮะ นี่วงชาโดมาก่อนเนี่ย
อ๋อเหรอ
วงชาโดไหม
โอ้โหเก่ามากนะชาโดเนี่ย
เก่ามาก
นะ วงชาโด
เก่ามากเลย เอ้ยเดี๋ยวจะมีคิวต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่เหรอ เอาช่อยนะ ให้เหรอ งั้นร้องเพลงเกี่ยวข้าวเล่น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 
นะ
ให้ฟังเพลินๆ
เอาเกี่ยวข้าวนะ
เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เอาแบบฉบับของพวกแม่ขวัญจิตของพ่อไวพจน์เขาเคยเล่นกันมาป้าหวังเนี่ยนะ
อย่างนั้นนะก็
เอาอย่างนั้นนะ
ทำนองอย่างนั้นแล้วจำได้ของพ่อหวังก็จำได้แม่ขวัญจิตผมก็จำได้
ได้นะเอาแบบนั้นเลยนะ
ก็จำเขามา
เออเงอเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ เอาเฮ เฮ
อันนี้คือเฮเฮใช่ไหมเมื่อก่อนเราเคยเฮลเอาเฮลเฮล
อันนั้นเป็นมุก
อ๋อเป็นมุกตลกเขาเล่นกันอ๋อใช่
เอาเฮ เราร้องช้ากว่านี้ไหมฉันร้องตามแกไม่ทันว่ะ
ได้เอาช้าก็ได้
พี่เอา
เอาจังหวะช้ากว่านี้ฮะ
พี่เอาช้ากว่านี้ผมร้องตามไม่ลงไม่ทัน เอาเฮ เฮเนี่ย
เอาได้
เอาเฮ เฮ
เอิงเอิงเออชะเงเงระชะเงเงย
เฮ เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่านานาจิตตังคำพระท่านว่านานาจิตตังหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันนะสิ
เฮ เอาเฮ้ยเอามุกนี้เลยเหรอ
เอาไหมเอามุกนี้ไหม
เอามุกนี้เหรอ
เอาไหนอ่ะ
ฉันจำไม่ได้ว่ะ
เอาอันไหนอ่ะ
เอาที่ว่าเตือนผู้หญิงอะไรของแก
เตือนผู้หญิงติงสาวอ๋อจำได้นะ
ได้
ถ้าจำได้ร้องแทนด้วยนะบางทีจำไม่ได้ จำได้นะ
เอาเฮ เฮ มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันเป็นเพลงพื้นบ้านโบราณเคยมี
เฮ เอาเฮ เฮ
เตือนผู้หญิงติงสาวๆด้วยเพลงเกี่ยวข้าวในวันนี้
เฮ เอาเฮ เฮ
เป็นสาวเป็นแซ่แม่คุณเอ๋ยรีบมีผัวเลยเชื่อนะสิ
เฮ เอาเฮ เฮ
คืนอยู่ให้อายุมากไป ผู้ชายจะไม่ใหญ่ดี
เฮ เอาเฮเฮ เอาเฮ ผู้หญิง
เขาว่ากีฬากับผู้หญิงเขาว่ากีฬากับผู้หญิงเหมือนกันจริงๆนะน้องพี่เฮ
เอาเฮ ผู้หญิงอายุเท่าไรเหมือนกีฬาอะไรฟังให้ดีๆเฮ เอาเฮ15ยกยก16ยันยอนเหมือนกีฬาฟุตบอลเหมือนรักบี้
เฮ
เอาเฮ ชายก็แข่งขันแย่งกันมาครองอยากจะเป็นเจ้าของลูกฟุตบอลนี้
เฮ
เอาเฮ
25ขึ้นไปจำไว้นะหล่อนจะเหมือนบาสเกตบอลแน่นอนเลยนี่เฮ
เอาเฮ
คนแย่งจะเหลือน้อยลงและจะมายืนงงไงเป็นก็อย่างนี้
เฮ เอาเฮเฮ30ขึ้นไปจำไว้นะน้องจะเหมือนปิ้งปองดีๆเฮ เอาเฮ เราตีให้เพื่อนเพื่อนตีให้เราจะไม่มีใครเอาละต่างคนต่างตี
เฮ
เอาเฮ
30 ปีขึ้นยังไม่เท่าไหร่
ถ้า50ขึ้นไปเรายิ่งกว่านี้เฮ เอาเฮ50ขึ้นไปผู้ชายจะไม่ชอบจะเหมือนลูกก๊อฟและอีทีนี้
เฮ
เอาเฮ มันจะตั้งให้ดีจะตีให้ไกลมันจะตั้งให้ดีมันจะตีให้ไกลยิ่งลงหลุมได้ก็ยิ่งดี
เฮ
เอาเฮ
รู้แล้วอย่างนี้ก็มีคู่ซะปล่อยไปเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
เฮ เอาเฮเฮ
เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเอ่ย
เอ
เอ่ยเถิดเอ่ยเจ้าช่อมะกอก
เถิดเอ้ยเจ้าช่อมากอกเจ้าดอกจำปี
และเจ้าช่อมะกอก
เจ้าดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเอ
น้องจงเชื่อพี่เถิดเอ่
้ย
ย
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็
ก็ บอกให้ผู้หญิงรีบมีผัว ผู้หญิงมีผัวแล้วเนี่ยอายุจะยืน
เกี่ยวเหรอ
ตายยากคนเป็นเมียเนี่ย
มันไม่เกี่ยวมีผัวตายยาก
ยายสมเนี่ยขนาดรถพระป่าคว่ำยังไม่ตายเลย
เขาช่วยไม่ทันเลยดิ
ไม่ได้ไปกับเขาไง
โอ้
เลย เฮ้ยซื้อตั๋วให้แล้วนะ
เหรอ
เขาไปกันเขาไปตายกันทั้งคันเลยยายสมตื่นไม่ทันเขา
สมหน้า
สมหน้านี่ก็ยังนั่งไม่ตายอยู่ที่บ้านแต่เมียผมเขาเป็นคนยิ่งใหญ่
อ๋อเหรอ เอาโชคดีมีเมียยิ่งใหญ่
คือยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่จะออกประตูบ้านไม่ได้อยู่แล้วยายสม หุ่นเขาสวยหุ่นเขาสวย
จริงอ่ะ
เอาตาย
เมื่อก่อนเนี่ยเหรอคุณสวยเหรอ
สวย
นี่ โอ้โห ถ้าเอวคอดขนาดนี้หุ่นดีแน่นอน
เดี๋ยวนี้อยู่กันมา40 กว่าปีมีลูกมีเต้าโตหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้หุ่นเป็นไง
หุ่นเหรอ
รูปร่างเหมือนทางเข้าวัด
โอ้ยตายยากผู้หญิง
เหรอ
มีผัวตายยาก
ไม่เกี่ยวเหรอโยม
เอ้ามันมีแน่นอน
เหรอ
ผัวมันฆ่าเมียมันแล้วเมียไม่ตายเนี่ย ฆ่าหลายครั้งแล้วเมียก็ไม่ตายให้อะ จนเพื่อนแนะนำบอกเฮ้ยยิงเลย ยิงให้โดนหัวนมข้างซ้ายแล้วมันจะตัดขั้วหัวใจตายแน่นอนแนะนำ
ฮะ
ไอ้ผัวมันก็ทำเว้ย พอกลับมาถึงบ้านพอเมียเผลอจับปืนได้จ่อหัวนมข้างซ้าย เปรี้ยง ไอ้ผัวน่ะติดคุกเมียไม่ตาย ลูกปืนโดนกระเพาะอาหาร นมมันยานไง
โอ้โห แต่ว่ามันก็ยิงแม่นนะ เพียงแต่ว่าสถานที่มันยานไปนิดนึง
เป้าหมายมันย้ายที่
โอ้ยขอโทษนะครับท่านผู้มีเกียรตินะ อย่างนี้ถ้ายิงเมียผมนะ สงสัยโดนหัวเข่า
งานพ่อแท้ๆเอาเมียมาประจาน ถ้าพ่อแกด่าได้ก็ด่าแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ครับก็พวกเราก็ ผูกพัน
ครับ
กับพ่อ เอาเป็นว่าผูกพันตั้งแต่ได้ยินเสียงพ่อ แต่ยังไม่เห็นตัวพ่อยังไม่เห็นหน้าพ่อเลยดีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ มองท้องนาเมื่อครานาเกี่ยวโดดเดี่ยวเปลี่ยวสวง
ผมนี่แฟนพันธุ์แท้มาตั้งแต่เด็กๆสมัยเล่นลิเกเนี่ยผมฟังเพลงพ่อไวพจน์มาตลอด
เหรอ
ทุกเพลงเลยโยงผมได้หมดทุกเพลง
เฮ้ยได้เหรอ
จริง
ผมได้ตั้งแต่นู้นเลย สุริยายำสาทยนเอ้ย
เดี๋ ยวอันนี้ไม่ใช่ละผิดละ
อะไรวะ
สุริยนต์ยำสนธยาเอ้ยกาจะกลับคืนลังเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไง
สุริยายำสาทยน
สุริยนต์ยำสนธยาเอ้ยกาจะกลับคืนรังคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงที่ แห่งความหลังคิดถึงนางที่เคยกอดที่เคยพร่ำพรอดและหยอกเย้าป่านชะนี้แม่น้องเยาทำไมจะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอละนายหน่อยเอ้ยไวพจน์
เนื้อไม่คุ้นหูเลยมึงไปเอาเนื้อที่ไหนมาเนี่ย
ของแกไง
นี่สุริยายำสาทยนเอ้ยสุริยายำสาทยนเอ้ยจนแล้วก็กลับมารวยคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่คนสวยป่านชะนีแม่นงย้วยแม่จะคิดถึงเนี่ยเพลงพ่อเขา
โยง
เพลงพ่อเขามึงไปฟังไหนมาไอ้นง
ใช่ป่ะ โยง เดี๋ยวถามอาจารย์ดากี้ไหมเขาเป็นนักแต่งเพลงนี่คำมันต้องคล้องจองกัน สุริยายำสาทยนเอ้ยจนก็กลับมารวยคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่คนสวยป่านชะนี้แม่นงย้วยแม่จะ มันไม่ใช่โยงของพ่อไวพจน์ต้องบอกป่านชะนี้แม่นงเยาแม่จะคิดถึงเรา เยากับเรา
ป่าชนีแม่น้องย้วย
แม่จะคิดถึงอะไรล่ะทีเนี้ย นงเยาคิดถึงเรามันจะเข้ากัน
พ่อเขาร้องได้แต่กูจำได้แค่นี้ จำได้ผมนงย้วยแม่จะคิดถึงแค่นี้จำได้แค่นี้
แกเริ่มทะลึ่งกว่าพ่อแล้วเนี่ยตอนนี้
มึงว่าพ่อทะลึ่งเหรอ
โอ้พ่อทะลึ่งมานานแล้วแกไม่ต้องใครๆก็รู้กันเนี่ยว่าพ่อทะลึ่ง
โอเค เดี๋ยวมีคิวต่อไปเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมีคิวต่อไปเรา
แบ่งเวลากัน
เอาแต่พอ ใช้เวลาแต่น้อยย่อมเยา
ครับ
เนาะอ่ะครับผมก็ลำลึกถึงพ่ออยู่เสมอแล้วพ่อจะอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำอยู่ในพื้นที่ ความจำของสมองฝังชิปไว้เลยคือ
ครับ
คนชื่อไวยพจน์เสียงของพ่อไวยพจน์เวลาเขาเรียกไอ้โยงเนี่ยโหอย่างเรายังจำสำเนียงพ่อได้เลยนะไอ้โยงไอ้นงไอ้พวงอะไรเงี้ย
ใช่ เสียงแกจะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับผมก็ขอให้พ่อสู่สุคติภพพูด
ครับ ครับ
ไม่ค่อยเป็นว่ะ มึงพูดดิ ถ้าพูดไม่เป็นเดี๋ยวพ่อเข้าไปไม่ถูก
ก็พูดถูกแล้วก็ขอให้ไปสู่ขอให้คุณพ่อดวงวิญญาณของพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ฮะ เนี่ย พูดให้มันชัดเจนแล้วพวกกูก็กัก พ่อก็บอกเอ๊ะจะให้กูไปไหนวะ
เอา
งงไง
เขารอแล้วคิวต่อไปเขารอแล้วแบ่งเวลากัน
รอแล้ว ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีทุกคนครับขอบัคุณมากครับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณนายกน้อง
เดี๋ยวปิดปาก
ครับฮะเที่ยวอะไร
โอ้ยนี่น่ากลัวเหมือนกันนะดูไกลๆน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย
หลอก
ข่าวว่า ไวพจน์เพชรสุพรรณ สิ้นที่โรงพยาบาล
ใช่
วันนั้นไปงานสอนเพชรสอนสุพรรณไปรู้ข่าวที่วัด
ครับ ในบารมี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิด เป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี เป็นบุรุษสุดประเสริฐ เลิศราศี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิดเป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี วันที่7 เมษายนเป็นมงคลดีพ.ศ. 2468นั้น นำมาโอ้ย มันเขียนในเฮียเนื้อมากเกิน ไล่ไม่ทัน
เขาบอกให้ ไม่ครูเขาบอกเอาไปพิมพ์ผมไม่กล้าพิมพ์หรอกพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์
จึงขอนำชีวประวัติมาจัดเป็นกลอนถ้าขาดตอนขอวิ่งวอนและกราบไหว้ ถ้าผิดบางพลังแล้วนอขอนะไม่ จึงขอไม่ ย้อนจากแหล่เมื่อกี้นะย้อนจากเพื่อนนะ จึงขอนำ จึงขอนำชีวประวัติมาจัดเป็น กลอนถ้าขาดตกบางตอนขอกราบไหว้ ถ้าผิดพลั้งบ้างละหนอขออภัย ประวัติหลวงปู่สมชายยิ่งใหญ่ในบารมี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิด เป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี วัน กูก็จะเอาใหม่อยู่นั่นแหละ สวรรค์ ยิ่งใหญ่ ใช่ สวรรค์ เป็นบุรุษ สวรรค์ใหม่เลย สวรรค์นะ
ในบารมี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิด เป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี เป็นบุรุษสุดประเสริฐ เลิศราศี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิดเป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี วันที่7 เมษายนเป็นมงคลดีพ.ศ. 2468นั้น นำมาโอ้ย มันเขียนในเฮียเนื้อมากเกิน ไล่ไม่ทัน
เขาบอกให้ ไม่ครูเขาบอกเอาไปพิมพ์ผมไม่กล้าพิมพ์หรอกพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์
จึงขอนำชีวประวัติมาจัดเป็นกลอนถ้าขาดตอนขอวิ่งวอนและกราบไหว้ ถ้าผิดบางพลังแล้วนอขอนะไม่ จึงขอไม่ ย้อนจากแหล่เมื่อกี้นะย้อนจากเพื่อนนะ จึงขอนำ จึงขอนำชีวประวัติมาจัดเป็น กลอนถ้าขาดตกบางตอนขอกราบไหว้ ถ้าผิดพลั้งบ้างละหนอขออภัย ประวัติหลวงปู่สมชายยิ่งใหญ่ในบารมี สวรรค์บรรจงส่งท่านมาสู่การกำเนิด เป็นบุรุษสุดประเสริฐเลิศราศี วัน กูก็จะเอาใหม่อยู่นั่นแหละ สวรรค์ ยิ่งใหญ่ ใช่ สวรรค์
ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะเอาเพลงของพ่อมาร้องให้พ่อฟังนะคะ
อ๋อ
จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะร้องเพลงเพราะว่า กล่าวว่าจะมาเป็นเจ้าภาพสวดอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่
ครับ
22 ก็จะมาอีกวันหนึ่งเพราะว่า
เออ
สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
นะคะเป็นเจ้าภาพสวด
อืม